สวัสดีค่ะมากับช่องวันวันทูสี่ดิเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิวจะมาทำ list 10 เพลงที่เหมาะกับการเปิดในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อาจจะมีแถมให้อีกเพลงนึงก็ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะเอาโอเค ถ้า พูดถึงเพลงที่จะเหมาะในการไปเปิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราคิดถึงเพลงอะไรอะ แน่นอนบางคนอาจคิดได้แล้ว เพราะว่าเพลงนี้ดังมากๆแบบว้าว ดีดได้นั่นนั่นนี่นี่นั่นก็คือเพลงท่าทองซาวของยังโอมนั่นเองนะคะ โอเค เราไป ฟังกันเลยดีกว่านะคะ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งมึงก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟัง
โอเค โอเคนะคะ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Make It Rain นะคะ เป็นของพี่กระแต Rsiam นั่นเองนะคะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเพลงที่เหมาะแก่การไปเปิดในงานสงกรานต์นั่นก็คือ เพลงนี้มันมีดนตรีที่มี จังหวะแดนซ์ <laughs> โอเค ไปลองฟังกันดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกว่าเพลงนี้ถึงเหมาะกับการเปิดช่วงสงกรานต์นะคะ
จะแพงเท่าไร และเงี้ยถ้าอยากได้ก็ซื้อ Make it rain money รวย like sugar mama Make it rain money Twerking on my dollars Make it rain on me รวย like Rihanna I love my money Gonna do what I want, let's make it rain. Hey, hey, baby, make it rain.
โอเค โอเคนะคะ เพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงที่ดิวเพิ่งทำไปได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะ แล้วก็คิดว่าเพลงนี้ก็เหมาะกับการไปเปิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ด้วยตัวเพลงที่มีการขึ้นลงของดนตรี ซึ่งมันเหมาะกับการไปเปิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไง เพราะว่า แน่นอนถ้าคุณจะแบบแดนซ์สนุกสนุกมันก็ต้องมีช่วงพักเบรกพักหายใจปะหรือยังไง และในช่วงพักเบรกพักหายใจมันก็ต้องมีการแบบ ได้ด้วยนะอ่ะโอเค ไปฟังกันเลยดีกว่า เพลงนี้มีชื่อว่าปั๊มปั๊มของกวิน เพทิพาย by กันเนอร์นะจ๊ะ
ฝันอยากเป็นเศรษฐีแต่ดันติดหมีเศรษฐีเลยไม่ได้เป็นบายสอจอกันเนอร์เน็ตเวิร์กคนเดิม ฉันไม่อยากจะปั๊มปั๊มผมก็เลยต้องปั๊มฉันก็อยากจะปั๊มปั๊มเชียร์บึ้มปั๊มปั๊มเบ้ผมก็ใส่แว่นโลเว่ชีไม่ให้ปั๊มโดนชีฟ้าหางจระเข้ผมไม่มีรถแก่ให้เธอขับผมไม่มีรถถ่ายให้เธอขี่ไม่เป็นไรนะคะคนดีเดี๋ยวพี่ไปซื้อรถดีให้เธอกินยะสอจอกวินดีพูล่ามาสเกิร์ตสเกิร์ต
ร้อนร้อนร้อนประเทศไทยมันร้อนแม่งหนาวแค่2 วันอ่ะ พร้อมพร้อมพร้อมไม่มีสงครามแต่มีเรือสองลำ Drop that shit ไปกินตีน้อย Drop that shit ไม่ได้ไปกินบ่อย boy ขอให้ไม่เค็มขอให้เล็มบ่อย boy อยากให้เธอก็รู้สึก keep it real feeling in the mood
โอเค เพลงต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงของ Gunner นะคะ อีกเป็นเพลงของ Gunner นะคะ ที่มีชื่อว่าเพลงพะโล้ป่า เป็นอีกเพลงที่เราคิดว่าเหมาะกับการไปเปิดในช่วงสงกรานต์อาจจะไม่ได้ไปเปิดใน feeling เหมือน งานแบบ festival อะไรขนาดนั้นนะ แต่หมายถึงว่าเราแค่จินตนาการว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องสนุกกับเพื่อนในงานสงกรานต์อ่ะ เราอยากเปิดเพลงอะไรก็ได้ที่มันสามารถตืดได้กวนคนอื่นได้แบบแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย เพลงพะโล้ก็น่าจะตอบโจทย์นะ
พะโล้ป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
ไอ้มันรอไอ้มันรอ เพลงกูจะเปิดอยู่ในคลับคลับคลับไล่ให้มึงไปกลับกลับเย็ดเมียมึงอะตับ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 หูดับหูดับหูแดะอ้วนนั่งคอเอียงคอเบี้ยวไร
โอเค เพลงต่อไปที่จะพูดถึงนี้นะคะ เป็นเพลงที่ดิวเพิ่งทำไปเหมือนกันนะ ซึ่งเป็นเพลงที่อาจจะไม่ได้ใช่เมโลดี้ที่มีความตื๊ดขนาดนั้น แต่ว่าเป็นเพลงที่ ตำนานอะมันเป็นเพลงตำนานที่ ในช่วงเทศกาล เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่ถูกเปิด นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าทะลึ่งเบเบ้นะคะของไทเทเนียมนั่นเอง โอเค ไปฟังกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
โอเค สาวๆ เรามาโชว์ก้นกันหน่อยสิ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่เป็น ใจเย็นๆ แค่นั้นแหละ Like this, like this เรามา twerk ก้นให้หนุ่มหนุ่มดู เรามา twerk ก้น I know you can do it เรามา twerk ก้นให้หนุ่มหนุ่มดู เรามา twerk ก้น I know you can do it.
เป็นคนขี้เหงา
โอเค เพลงต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเพลงที่บอกเลยว่าเป็นเพลงที่เป็นกระแส พักหนึ่งเลยอะเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบมันว้าวซ่ามาก มีความแบบ มีความแบบ ยุค Y2K ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าดนตรีนั่นนั่นนี่นี่อะไรก็รู้สึกแบบ ตืดด้วยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเอวติดไฟนั่นเอง เป็นเพลงที่แบบโอ้โห ถ้าเปิดในช่วงสงกรานต์ก็บุบบับอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคไปฟังกันเลยดีกว่า
ผมแค่เชออัพเพชรมีเป็นจีเขียนว่าบารมีพ่อ เช้าตุรกีเย็นก็ไปตีกอล์ฟบินไปโตเกียวเพื่อไปบัตรกรีทอแบบว่านาฬิกาเพราะกูใส่จีชาร์จพี่แม่งโคตร flex พี่แม่งโคตร hot น้องไม่เผ็ดพอพี่ก็โดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นใครน็อตพาไปฮอสบ็อกแต่เธอไม่เอ็กจนไฟลุกทำมาใจแล้วเต้นเต้นตุ๊บตุ๊บว้าวอยากชวนเธอมาเล่นปักกระเป๋ายิงชุบจัดพาที่เข้าไป
โอเค โอเคนะคะ เพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลง ที่เรารู้สึกว่า กวนโอยมากๆนะคะ เป็นเพลงที่แบบ จินตนาการถึงการที่เราตั้งแก๊งแล้วตั้งถังน้ำหน้าบ้านนะแล้วเปิดเพลงนี้นะคะ โอ้โห เป็นเพลงที่ กวนชาวบ้านชาวช่องมากเลย โอเค ไปฟังกันเลยนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า Sass Aerobic นะคะของมิลลี่นั่นเอง
สาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์สาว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 เตอร์สาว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 สเตอร์สาวสาวสาวสเตอร์สาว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 สเตอร์สาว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 สเตอร์
โอเค ถ้าเราพูดถึงเทศกาลสงกรานต์เราก็จะคิดถึงพัทยา festival ในช่วงเป็นแนวสไตล์แบบพัทยา beach dance ดนตรีแนวแบบตืดตืด EDM คิดถึงใครไม่ได้เลยต้องคิดถึงพี่ดาบอยเวย์นะคะ เพลงที่พี่ปล่อยออกมานั่นก็คือ We Do What We Want เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ beat melody มีความ EDM จัดๆ และมีแบบ beat ของแบบ dance งานเทศกาลมากๆเลย โอเค ไปฟังกันเลยดีกว่า
We do what we want, we move how we want อยากทำอะไรกูก็ได้ทำ We do what we want, we move how we want คืนนี้เราสนุกกันทั้งนั้น We do what we want, we move how we want อยากทำอะไรกูก็ได้ทำ We do what we want, we move how we want คืนนี้เราสนุกกันทั้งนั้น
โอเค เพลงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงของพี่ดาวเวเวอีกเพลงหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีความสไตล์เป็นแนวสไตล์ EDM มากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การเปิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ Festival มากๆเลยนะ โอเค เราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า Cake Diet
It be the boy. Let's go. No time for sleeping, we gon' party every day. Even though it's not our birthday, but we always getting cake. We on a cake diet, we on a cake diet, we on a cake diet, we on a cake diet.
โอเค เพลงต่อไปนี้นะคะ เป็นเพลงที่เหมาะกับการที่เราจะเปิด แล้วก็เต้นสไตล์แบบ พูดยังไงดีล่ะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เหมาะมาก ถ้าสมมติว่าเราแบบมีฟลอร์อยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็เปิดเพลงนี้แล้วก็เต้นเนี่ย ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ วู้ ไม่ธรรมดา เพลงนี้ นั่นก็คือเพลงวูบนั่นเอง ไปฟังกันเลยดีกว่า
โดเธอบูมบูม เสร็จแล้วไปบูมเฮ้ยสัตว์กูวูบว่ะกูรู้สึกจะวูบว่ะกูต้องเอาให้สุดต้องเมาไม่หยุดก็กลับไปวูบว่ะเฮ้ยสัตว์กูวูบว่ะกูรู้สึกจะวูบว่ะกูต้องเอาให้สุดต้องเมาไม่หยุดก็กลับไปวูบว่ะเห็นแล้วอยากจะลูบเอวก็เธอที่โยกอยากจะเข้าไปลูบแล้วเข้าไปโยกจนให้มันวูบเห็นแล้วอยากจะลูบเอวก็เธอที่โยกอยากจะเข้าไปลูบแล้วเข้าไปโยกจนให้มันวูบชอบที่เธอจะวกเธอจะชวกชวกชวกเธอจะชวกชวกชวกเธอจะชวกชวกชวกอยากให้สมบัติดิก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 ชอบที่เธอจะวกเธอจะชวกชวกชวกเธอจะชวกชวกชวกเธอจะชวกชวกชวกอยากให้สมบัติดิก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 
โอเค เพลงสุดท้ายที่ดิวจะมาแนะนำนะคะ เป็นเพลงเรียกว่าแถมแล้วกัน แถมเนาะ ให้ไปอยู่ในประกอบการตัดสินใจในการที่จะเอาไปเปิดแล้วกันนะคะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงของลาว เป็นเพลงลาวนั่นเองนะ เพลงนี้ดิวเองก็เป็นคน react ไปแล้วนะจ๊ะ เพลงนี้มีชื่อว่าขยับออกนะคะ ซึ่งเรามองว่าเมโลดี้แนวดิวก็เป็น กึ่งแบบกึ่ง dance อะได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถเต้นได้เหมือนกัน ถ้าใจเราอยากเต้นก็เต้นได้อะ <laughs> โอเค ไปฟังกันเลยดีกว่า
อย่าทักหาตอนแรงกูบ่ว่างสิพาผู้สาวไปสีหอม
อ้ายมีบ่อ้ายช่วงนี้เขาของขาดซอยแดซอยแดซอยแดอ้ายมีบ่อ้ายข่อยขี้ข้านไปขายเครื่องซอยแม่ ถ้าจะได้มาแบ่งข่อยครึ่งหนึ่งแบ่งเจ้าครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่งบ่แม่นยาบ้าได้อีหลาเบิ่งแน่หวดเขากำลังหนึ่งขอเขาครึ่งหนึ่งก้าวก้าวก้าวขาลงสนามกูบ่ทันได้เฮ็ดหยังโคตรแม่งกรรมการเป่ากลับบ้านตอนดึกหอมบ้านโคตรเปรี้ยวจนกูตื่นเสียงหมาเห่า เกิดไฟฟ้าไปลิ้นแบตเบิดกลางทางกูจะกอดเขาช่วงนี้ฝนก็ตกอากาศมันก็ดีในผ้าห่มคอยจะกอดเจ้าจริงจริงกระเบลจริงกระเบลย่างไปหน้าใส่กุชชี่เบลจริงกระเบลจริงกระเบลย่างไปหน้าใส่กุชชี่เบล
โอเค ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ดิวทำเพลงแนว list ช่วงสงกรานต์ประมาณ 10 เพลงให้บวกอีกเพลงหนึ่งเป็น 11 เนาะก็เป็นเพลงที่ดิวคิดว่าเหมาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบเนาะอาจจะมีการเล่นหน้าบ้านเล่นกับแก๊งเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะหรืออาจจะไปในงานเทศกาลสงกรานต์ก็ได้ฉะนั้นแล้วเพลงมันก็จะมี รูปแบบของการที่จะเหมาะเอาไปเปิดใน เทศกาลสงกรานต์หรือเปิดแบบเปิดเต้นยั่วแบบอยู่หน้าบ้านเนาะ <laughs> โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ดิว list มาเนี่ยมันก็เป็นแค่หนึ่งส่วนของทั้งหมด มันอาจจะไม่ครบหรือเก็บหมดของศิลปินต่างๆ ที่อาจจะมีการเปิดหรือเป็นการ ทำเพลงแนวสไตล์แบบ เฉพาะช่วงสงกรานต์อาจจะเก็บไม่หมดก็ได้นะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าใครสามารถรู้หรือว่าเหมาะแก่ว่าจะไปเปิดในช่วงสงกรานต์สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ได้เลยเพื่อที่จะ แนะนำคนอื่นที่เข้าหลงเข้ามาดูคลิปเรานะคะ สามารถแนะนำได้นะจ๊ะอ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความคิดของเราแค่คนเดียวนะ ฉะนั้นแล้ว อาจจะไม่ตรงแน่นอนหรืออาจจะตรงก็ตามก็ บอกไว้ก่อน แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะ สวัสดีสงกรานต์นะจ๊ะ
ก็พูดอะไรให้คิด ชักเริ่มหงุดหงิดคิด หรือว่าปล่อยเต่าปีใหม่ไทยเราเขาให้สร้างกุศลตั้งจิตเมตตา